สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสุผู้สุคน มื้อนี้แม่สู่สิพามาปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยขมลงบ่อ ซีเมนต์นะคะเด้อ ก่อนสิเข้าไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้แม่สู่นำเด้อจ้าเพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนที่แม่สู่ได้ลงคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อไปจ้า ไป ปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กัน อันนี้หลังจากที่ แม่สูได้พาไปพาพี่พาน้องไปจับเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา แล้วเด้อจ้าเด้ออันนี้แม่สูสิแช่ไว้ให้เพื่อนปรับสภาพน้ำในบ่อแม่สูสิเอาน้ำในบ่อ ปูนซีเมนต์นี่ล่ะค่ะมาขังเพิ่นไว้ เอามาแช่ไว้คืนหนึ่งเด้อค่ะเด้อ แช่ไว้คืนหนึ่งเพื่อให้เพิ่นปรับสภาพน้ำซะก่อนให้เพิ่นปรับสภาพน้ำในบ่อซีเมนต์เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่แม่สูสิพาเอามามือนั้นเด้อค่ะเด้อ หลังจากที่แช่ไว้คืนหนึ่งเด้อค่ะนี่แช่น้ำในอ่างนี่ค่ะแม่สุสิเอาน้ำในอ่างนี่ค่ะไปแช่ไว้ก่อนคืนหนึ่งเด้อค่ะเด้อแม่วิธีการปล่อย วิธีการปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยขม เขาจะได้มั่นใจว่าตัวใดที่เพิ่นแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ ไปเบิ่งค่ะอันนี้แม่สุก็จะเอาลงแบบนี้เลยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ค่ะไปเบิ่งน้ำแม่สุกัน ค่ะ นี่แม่สุก็จะเอาลงเลยค่ะ เอาลงเลยค่ะ นี่ค่ะ เสียงดังเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงคนข้างบ้านเพิ่น เป่ากันเด้อค่ะเด้อ อันนี้กับบ่อ ซีเมนต์หลังจากที่แม่สูได้เตรียมบ่อไว้แล้วเด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้แม่สูเตรียมบ่อก่อนที่ แม่สูได้แช่น้ำ แช่ต้นหมัก ต้นกล้วยของเฮาไว้แล้วเด้อค่ะเด้อนี่แม่สูจะเตรียมบ่อไว้เลย อันนี้วิธีการที่แม่สูเตรียมบ่อเด้อค่ะเด้อแม่สูเตรียมบ่อไว้แล้ว พอเตรียมบ่อไว้แล้วอันนี้ก็เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลง แม่สูพาจับเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลงค่ะ นี่ค่ะ นี่วิธีการปล่อยเด้อค่ะเด้อ อันนี้แบบนี้เอาจะมันเขาจะรู้เลยค่ะว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวใดที่เพิ่นแข็งแรงเพิ่นก็จะไต่ออกค่ะ เพิ่นจะไต่ออกเองอันนี้สองบ่อนี่ของแม่สู จากบ่อทดลองเด้อค่ะเด้ออันนี้จากบ่อทดลองกับเป็นบ่อสร้างรายได้ให้แม่สูได้ได้แล้วแน่แล้วเด้อค่ะเด้อถึงแม่สูก็จับเป็นอาหารของแม่สูน้ำแน่อันนี้ผักกันจองของแม่สูก็เต็มพี่น้อง อันนี้แม่สูจะเอาไปว่านอีกเด้อค่ะไปกล้า จะว่าจะขยายเด้อค่ะเด้อ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่น อันนี้สองบ่อนี่ก็หอยขมก็กันละค่ะ โอ้ผักกันจองแม่สุงามหลายพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ อันนี้กัน วิธีการ ปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยขมเขาลงบ่อเด้อค่ะเด้อนี่แม่สุก็เอาประมาณโลนึงแหละค่ะเนี่ยเอามาลงใส่ในบ่อนี่พอพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาโตใหญ่เนาะค่ะเนาะโตอ้วนปึกเลยเด้อค่ะที่หลังจากที่แม่สุได้พาพินพาน้องไปคัด ไปคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขามาแล้ว เราก็จะเอามาลงบ่อละค่ะ อันนี้แม่สุจะเอาน้ำในบ่อนี่ละค่ะใส่ในกะละมังเขา แช่ในกันไว้แช่หอยเขาละค่ะไว้ในกะละมัง คืนหนึ่งค่ะอันนี้แม่สุนั่นแล้วอันนี้เขาก็เทลงกระไดเด้อค่ะเด้อน้ำเพิ่นน้ำเก่าเพิ่นเทลงไว้ จ้ะเพิ่นเพราะให้เพิ่นได้ปรับสภาพน้ำได้ค่ะปรับสภาพน้ำถ้าถ้าเขาบ่แช่ไว้คืนหนึ่ง น้องๆเขาก็จะปรับสภาพน้ำในอ่างซีเมนต์บ่ได้เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คือการแม่สุกะ ได้ลองเอาไปแช่ไว้ ให้เพิ่นปรับสภาพน้ำไว้คืนหนึ่ง แม่สุก็เอามาปล่อยแล้วเด้อค่ะ วิธีการปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยขมเด้อค่ะเด้อ อันนี้บ่อซีเมนต์เด้อค่ะ อันนี้แม่สุกะวิธีเตรียมบ่อของแม่สุกะคือกันนะคะแต่ว่าบ่อซีเมนต์นี่แม่สุจะใส่ดินนะคะเด้อนี่ใส่ดินไว้ ใส่ดินกับบ่ได้ใส่หลายเด้อค่ะ แม่สุจะพยายามบ่ให้มีจอก บ่ให้มีแหนแดงเด้อค่ะนี่แหนแดง แหนแดงแหนเป็ดอันนี้แม่สุบ่อนี่แม่สุจะพยายามบ่ให้บ่อนี่ก็มีผักขะแยงคือกันล่ะค่ะ มีบ่อผักขะแยงเหมือนกันนะคะเนาะ เด้อพี่น้อง พี่น้องผู้ใดอยาก ลองเลี้ยงคือแม่สุก็ลองเบิ่งเด้อค่ะทดลองเบิ่ง พื้นที่บ่หลายเฮากะ เอาบ่อซีเมนต์มาใส่แล้วค่ะเด้อ ซื้อบ่อซีเมนต์เอา ถ้าพื้นที่เฮาการเลี้ยงเฮาบ่หลายเด้อค่ะเด้อ กะให้ซื้อบ่อซีเมนต์แบบนี้มาใส่เอาเด้อค่ะก่อนแต่ก่อนจะ เอาน้องหอยเอาหอยเฮามาลงค่ะก็ให้แช่ บ่อเฮาก่อนโดยเอาต้นกล้วยแช่ไว้จากสามอาทิตย์เด้อค่ะเด้ออย่างต่ำสามอาทิตย์เด้อค่ะ พอให้ปูนเพิ่นจืดเด้อค่ะเด้อกัดปูนออกแน่เพราะว่าบ่ให้ปูนเพิ่นกัด หอยเฮาตายเด้อค่ะเด้อแล้ว ถ้าเฮาบ่แซงสิปูนมันเค็มหอยเฮาปล่อยหอยลงไป หอยเฮาก็จะตายค่ะ ก็เสียดายเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่อยากให้เพิ่นตายแม่นบ่ค่ะ เฮาก็บ่อยากให้เพิ่นตายเพราะปานใด อันนี้แม่สุกะ ทดลองได้แล้วนะคะอันนี้กะสองบ่อนั่นกะ เป็นบ่อสร้างรายได้นะคะ แม่สุเก็บส่งลูกค้าหลายรอบเลยเด้อค่ะเด้อบ่อนี่เด้อ สองบ่อนี่ค่ะอันนี้ก็แน่นแล้วล่ะค่ะ จะเป็นอาหารน้ำแน่ขายน้ำแน่เด้อค่ะเด้อพอได้ขายได้อยู่ได้กินไปเนาะค่ะพี่น้อง อ่าพี่น้องคนใดสนใจ ก็ลองเฮ็ดกับแม่สุเด้อค่ะเด้อ พอได้เฮา หน้าฝนหน้าแล้งเฮาก็ได้จับอยู่น้ำบ้านเฮากินเอาเนาะค่ะเนาะเฮาจังว่าบ่ได้ไปหา อันนี้ก็หายากแน่เด้อค่ะเด้อหอยขมอันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่แม่สุก็ซื้อมาเด้อค่ะเด้อพันธุ์เกษตร พันธุ์เกษตรมันจะโตใหญ่ออกลูกดกค่ะ ขยายได้ไวดีค่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขยาย ขยายได้ไวดีค่ะการเจริญเติบโตเพิ่นก็ใหญ่ไวค่ะแต่ว่าแม่สุจะบ่ได้ให้อาหาร อาหารเม็ดอาหารปลาดุกแม่สุจะบ่ได้ให้เด้อค่ะเด้ออันนี้แม่สุจะให้แบบอาหารธรรมชาติของเฮาเอง นี่ถ้าผู้ใดสนใจก็ลองเฮ็ดตามแม่สุเบิ่งได้ ได้เด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้แม่สุก็ลาไปก่อนก่อนที่จาก กันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่สุเนี่ยเด้อจ้าเพื่อเป็นการแจ้งเตือนที่แม่สุได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเด้อค่ะพี่พี่น้อง สวัสดีจ้า